มาเล่นกับเกม Call of Duty WARZONE กันเลยนะครับ การปรับตั้งค่านี่คือปรับสุดเลย ปรับสุดแล้วก็ความละเอียดเป็น สอง K อีกด้วยนะ ภาพสีสันสวยงามมากๆนะครับ ภาพสวยคมชัดมากเลย การ์ดจอก็ทำงานประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี ยู ก็ทำงานประมาณ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
Got gas moving in.
เล่นลื่นไหลครับ เดี๋ยวเรามาดู setting กัน นี่ครับ ปรับขวาหมดเลยนะ นี่ แค่ไม่ได้เปิด ดี แอล เอส เอส นะครับ แล้วก็ Resolution ก็เป็น สองพันห้าร้อยสิบ คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ความละเอียดที่ สอง K เลย เล่นลื่นนะ frame rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ถ้าบวกกันเยอะๆก็สบายครับ frame rate สูงมาก เล่นลื่นเลย เฮ้ยนั่นไงนั่นไง
Inbound. Acknowledged. Moving.
นู่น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 อยู่นู่น
Foot patrol.
โอ้ยมันไปไหนแล้ววะ โอ้ย อดเลย เกือบจะได้คิวซะแล้ว หรือว่าเขาจะคิวเรา ครับ ภาพมุมกว้าง วู้ เดี๋ยวได้สบายครับ วู้เออล่อนล่อนล่อนเครื่องล่อนเครื่องล่อน ฟู่
Eyes on shooter.
เอ้า มันได้ปืนมาได้ไงวะ
Eyes on shooter.
เฮ้ย เฮ้ยมีคนมาเว้ย
Thermite out. Foot patrol. Tear gas out.
มาแล้วมาแล้วห้าตัวเลย กำลังอยู่ในระยะปะทะครับ เล่นไงวะ
Using flashbang. Frag out. They've got me sighted.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวมึนมึน เอ้า โอ้โหอะไรวะ งงเลย งง ทำไมเขามีหน้าไม้วะ โห อ่ะประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับกับ Call of Duty WARZONE